โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนสมัครเข้าเกมนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ใครดูคลิปนี้คือทำเป็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าผมส่งคลิปนี้ใครให้ดูเนี่ย ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ สุดจริงๆแล้วนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะสอนแบบละเอียดแบบละเอียดยิบเลยครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วทำไม่เป็นอีก ผมไม่รู้ว่าจะสอนยังไงแล้วครับ เพราะว่า คลิปนี้ผมจะสอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคก็สำหรับ พี ซี และ mobile นะครับ ก็ให้เราเข้าเกมมานะครับ มันเหมือนกันเลยครับ อ่าสำหรับ mobile นะครับ หรือ พี ซี มันก็จะให้ตั้งชื่อก่อนเข้าเกมใช่ไหมครับ อ่า หลังจากนั้นก็ให้เราตั้งชื่อนะครับ ส่วนวิธีการตั้งชื่อที่ถูกต้องเนี่ย อ่า ตั้งชื่อยังไง เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมจะมาสอนตั้งชื่อก่อนนะครับ อ่า อย่างเช่นผมตั้งชื่อมั่วๆไปก่อนนะครับ อ่า บางคนแบบไม่รู้ยังไม่รู้นะครับว่าตั้งชื่อเข้าเกมยังไง อ่า บางคนตั้งชื่อมั่วๆเข้าไปก่อน อ่า มันเข้าเกมไม่ได้ แอดครับ ผมตั้งชื่อแล้วทำไมมันเข้าเกมไม่ได้ อ่ะ เราอาจจะเกิดคำถามนี้ใช่ไหมครับ อ่า ผมจะบอกว่าทุกขั้นตอนมันมีเขียนบอกเลยครับ ถ้าเราจะทำอะไรผิดนะ อ่า อย่างเช่นอย่างนี้ผมทำผิด มันก็บอกว่ากรุณาตั้งชื่อตามหลัก roleplay ตัวอย่างเช่น จุดๆๆๆอะไรประมาณนี้ อ้าว แล้วตัวอย่างตาม roleplay เป็นยังไง อ่ะ ทุกคนอยากรู้นะครับว่าตามหลัก roleplay คือตั้งชื่อไง ทุกคนลองหยิบบัตรประชาชนตัวเองมานะ อ่า ตอนนี้ทุกคนลองหยิบบัตรประชาชนตัวเองมาเลยนะครับ ผมขอสอนแบบละเอียดยิบเลยนะ ทุกคนหยิบบัตรประชาชนตัวเองมาใช่ไหม ทุกคนเห็นชื่อตัวเองไหม เป็นชื่อภาษาอังกฤษ อ่า ทุกคนอ่ะ ลองใส่ชื่อภาษาอังกฤษตัวเองดู อ่า ที่อยู่ในบัตรประชาชนนะ อ่า อันนี้ผมสอนแบบนี้ก่อนนะครับ อ่า อย่างเช่นผมใส่ชื่อตามบัตรประชาชนผมนะ อ่า มอร์แกน แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ซิตี้ อ่า อันนี้จะเป็นชื่อตามบัตรประชาชนเราใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังไม่ครบนะครับ มันยังไม่จบนะครับ ถ้าเราใส่ชื่อตามบัตรประชาชนของเราเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรานะครับ กดลบมาทีนึงนะครับ อ่า กดลบมาทีนึงปั๊บ แล้วก็ใส่ขีดด้านล่างครับ อ่า แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สมมติว่าชื่อตามบัตรประชาชนของของทุกคนเนี่ย อาจจะเป็นชื่อใช่ไหมครับ อันนี้ข้างหน้าจะเป็นชื่อ อันหลังก็คือนามสกุลนั่นเองครับ คิดง่ายๆเลยนะครับ พูดง่ายๆเลย ข้างหน้าจะเป็นชื่อจริง ข้างหลังจะเป็นนามสกุลครับ แต่ว่าขอให้มีขีดตรงกลางตรงนี้พอนะครับ อ่า ทุกคนเห็นไหมอ่า อันนี้คือได้แน่นอนครับ อ่า ถ้าใครชื่อซ้ำนะครับ ก็ให้เข้าออกไปแล้วก็ออกเกมมาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ก็ตั้งชื่อได้เองเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองที่ทุกคนใส่ผิดนะครับ ก็คือทุกคนใส่ไม่ถูกนะครับ อ่า บางคนใส่ตัว C นะครับ หรือว่าตัว M เล็กนะครับ อ่า ทุกคนดูนะ อันนี้คือผมตั้งชื่อตามบัตรประชาชนของตัวเองนะ อ่า ผมลองกด play เข้าไปดู อ่า ทำไมมันถึงผิดนะครับ อ่า ผิดเพราะว่าคุณลืมนะครับ คุณลืมเปลี่ยนนะครับ ตัวอักษรเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ อ่า ตอนนี้ตัว M ผมจะเป็นตัว M เล็กใช่ไหม ผมก็จะพิมพ์ตัว M ใหญ่ อ่า แล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับ ข้างหลังจะเป็นตัว C เล็กใช่ไหม อ่า ผมก็เปลี่ยนเป็นตัว C ใหญ่ อ่า อันนี้คือได้แน่นอนเลยนะครับ อ่า ทุกคนชอบตั้งผิดนะครับ แล้วก็การตั้งเนี่ยต้องตั้งสามตัวอักษรขึ้นไปนะครับ อ่า ห้าม ห้ามต่ำกว่าสองนะ อ่า ถ้าใครตั้งแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้นะครับ อ่า ต้องตั้งมากกว่าสามตัวขึ้นไปนะครับ อ่า ตั้งแต่สามตัวขึ้นไปอะไรประมาณนี้เลยนะครับ อ่า แต่ว่าไม่ต้องให้ทุกคนตั้งตามผมนะ ทุกคนใส่ชื่อที่ทุกคนต้องการเลย แต่ว่าทุกคนไม่ต้องใส่ชื่อตามบัตรประชาชนตัวเองก็ได้นะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆครับ ทุกคนตั้งชื่อได้เองนะครับ แต่ว่าทำตามที่วิธีแอดแนะนำเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า ที่ผมบอกไปนะ แต่ว่าถ้าทุกคนคิดไม่ได้จริงๆนะ ก็ให้เอาชื่อในบัตรประชาชนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่า โอเค แต่ผมจะลองเข้าไปเลยนะครับผม อ่า มอร์แกน City แล้วกัน อ่าอะไรประมาณนี้นะอ่าก็อันหน้าก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะครับ ก็อย่าลืมขีดตรงกลางด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมว่าตัว M กับตัว C เนี่ยต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าหนึ่งตัวแล้วก็ข้างหลังหนึ่งตัวต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าโอเคเนาะเข้าใจเนาะโอเค จากนั้นผมก็จะกดเข้าเกมไปเลยนะครับ อ่าโอเคพอทุกคนตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็จะมาหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าตั้งรหัสผ่านนะครับอ่าฟังนะครับ อันนี้คือหน้าตั้งรหัสผ่านเหมือนทุกๆเกมเลยครับ เราเคยเล่นเกมไหนบ้างอ่าทุกครั้งที่เราเล่นเกม เขาจะให้สมัครรหัสผ่านถูกไหมครับอ่าอย่างที่แอดบอกไปเบื้องต้นนะครับ ทุกขั้นตอนมันจะมีบอกเลยครับ ก็ให้เราลองอ่านดูนะอ่ายินดีต้อนรับมันก็จะบอกชื่อเรา คุณยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้อ่าลองอ่านย้ำอีกทีครับอ่าตอนนี้ให้ทุกคนพูดตามนะครับ แล้วก็อ่านตาม คุณยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้อ่าอ่านเสร็จยัง อ่านเสร็จแล้วเราเข้าใจใช่ไหม ก็คือยังไง ก็คือเรายังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้ถูกไหมครับอ่าอันนี้เราลองอ่านตามแอดนะอ้าวย้ำอีกรอบ คุณยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้ อ่าอ่านเสร็จแล้วใช่ไหม อ่านเสร็จแล้วคือยังไง อ่านเสร็จแล้วก็คือเรายังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้ถูกไหมอ่าจากนั้นก็ให้เราตั้งรหัสผ่านเลยนะครับ รหัสผ่านเหมือนแบบทุกเกมที่เราเล่นอ่ะ ทุกคนเคยเล่นเกมอื่นไหมหรือว่ารหัสเฟซก็ได้อ่ะเพราะว่าทุกคนจะเข้าทักมาหาแอดเนี่ยทุกคนต้องมีรหัสเฟซใช่ไหมอ่ะนั่นแหละ ทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะมีรหัสผ่านนะครับ ก็อันนี้รหัสผ่านเราคิดได้เองนะครับ แต่ว่าห้ามตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะเขาใครๆก็รู้เลย โอเค ก็ให้คนครับตั้งรหัสผ่านที่ตัวเองจำได้นะ โอเค ผมจะตั้งรหัสผ่านแบบนี้นะครับ ทุกคนอย่าตั้งรหัสผ่านตามผมนะ ให้ทุกคนตั้งรหัสผ่านที่ตัวเองจำได้นะครับ ย้ำ ตั้งรหัสผ่านที่ตัวเองจำได้อ่า ทุกคนจำไว้เลยหน้านี้มันให้เราสมัครรหัสผ่านนะอ่าให้อ่านอีกรอบ คุณยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้อ่าให้ผู้เล่นนะครับ สมัคร ไอ ดี เลยนะครับ ก็ตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้เลยนะครับ ห้ามตั้งตามแอดนะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวแอดจะตั้งตามนี้นะ จากนั้นแอดมินก็จะกดสมัครเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนว่าสมัครสมาชิก อ่า ก็ให้เรากดสมัครเลยปุ๊บ เรียบร้อยครับ มาหน้านี้แล้ว โอเค มาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ทุกคนจะงงหน้านี้มากเลย ทำไมผมใส่ชื่อมาแล้ว ทำไมมันอยู่หน้าเลย อ่า ฟังนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ห้ามข้ามขั้นตอนเด็ดขาดนะครับ อ่า ทุกคน แบบว่าทุกคนบางคนนะครับ อันนี้บางคนนะ บางคนแบบตั้งชื่อเสร็จแล้วก็มา มาหน้านี้เลย มันไม่ให้เราสมัคร แสดงว่าชื่อเราซ้ำนะครับ อ่า ย้ำครับ ชื่อเราซ้ำกับคนในเกมแล้วนะครับ อ่า ชื่อเราซ้ำกับคนในเกมแล้วทำยังไงต่อ ก็ให้เรากลับไปเปลี่ยนชื่อนะ กลับไปเปลี่ยนชื่อหน้าแรกเลยที่แอดสอนนะครับ หน้าตั้งชื่อใหม่นะ อ่า นั่นแหละครับ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ โอเค เมื่อเราทำการเปลี่ยนชื่อแล้วก็มาขั้นตอนสมัครอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาหน้านี้ โอเคเนาะ โอเค ก็ถ้าใครมาถึงหน้านี้เลยแบบลืมรหัสตั้งอะไร แสดงว่าชื่อซ้ำนะครับ ย้ำนะครับ ชื่อซ้ำในกรณีที่สองนะครับ ทุกคนชอบลืมนะครับว่าแอดทำไมผมมาหน้านี้แล้วทำไมผมใส่รหัสแล้วมันไม่ยังไม่ถูก ก็แสดงว่าเราลืมรหัสนั่นแหละครับ เออ ไม่เราไม่ลืมรหัสก็แสดงว่าชื่อซ้ำอ่ะสองอย่างนี้เลยหนึ่งลืมรหัสสองชื่อซ้ำอ่าถ้าสองอย่างนี้เราไม่ได้เราก็ให้เราไปเปลี่ยนชื่อใหม่ตามขั้นตอนที่หนึ่งนะครับโอเคบางคนแบบใส่รหัสเข้าไปเอ้ยแอดรหัสผิดอะไรเงี้ยทำยังไงดีก็แสดงว่าหนึ่งเลยชื่อซ้ำสองเราใส่รหัสผิดนะครับอ่าทีเนี้ยนะครับมาถึงหน้านี้แล้วครับโอเคผ่านไปแล้วมาถึงหน้านี้ก็ให้ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ในขั้นตอนขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นขั้นตอนใส่ชื่อเนาะขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนสมัครรหัสผ่านขั้นตอนที่สามจะเป็นขั้นตอนใส่รหัสที่เราสมัครอ่าอันนี้ผมจะให้เป็นขั้นตอนที่สามแล้วครับจะเข้ามาขั้นตอนนี้ได้ต้องผ่านขั้นตอนที่สองมาก่อนนะครับรู้ไหมอ่านั่นแหละถ้าใครมาขั้นตอนนี้เลยก็แสดงว่าคุณชื่อซ้ำนะครับก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับโอเคจากนั้นผมก็จะใส่รหัสที่ผมสมัครได้ในขั้นตอนที่สองครับอ่าถ้าใครสมัครในขั้นตอนที่สองนะครับก็ใส่ขั้นตอนที่สามได้เลยจากนั้นนะครับผมใส่ขั้นตอนที่สามเสร็จแล้วนะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่สี่แล้วครับคือขอโค้ดนะครับอ่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่สี่นะอ่าทีเนี้ยเราก็ลองอ่านดูครับผมเลยบอกว่าทุกขั้นตอนเขามีให้อ่านครับกรุณาใส่โค้ดเพื่อเข้าเล่นนะครับขอได้ที่เพจ จี ที เอ Morgan City อ่ะเห็นไหมเขาย้ำมาสามบรรทัดเลยขอได้ที่เพจ จี ที เอ Morgan City ขอได้ที่เพจ จี ที เอ Morgan City หนึ่งโค้ดต่อหนึ่ง ไอ ดี อ่ะจากนั้นก็ให้เราไปที่เพจ Morgan City นะครับโอเคตอนนี้เรามาที่เพจ Morgan City แล้วครับก็ให้เรากดส่งข้อความเลยนะครับอ่าทีเนี้ยพิมพ์ไปว่าขอโค้ดอ่าพิมพ์ไปขอโค้ดนะครับปึ๊บอ่าทีเนี้ยบอทมันก็จะส่งมาให้แล้วนะครับเนี่ยบอทก็จะส่งมาให้แล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับทีนี้เราก็อ่านวิธีนะครับอ่านวิธีที่เขาบอกนะครับวิธีการขอกับโค้ดนะครับเนี่ยเขาก็มีบอกนะวิธีการขอกับโค้ดหนึ่งส่งรูปภาพหน้ากรอกโค้ดให้แอดมินอ่าหน้ากรอกโค้ดให้แอดมินคือหน้าไหนอ่าหน้านี้นะก็ให้เราเนี่ยให้เราแคปไปหาแอดมินเลยนะครับนี่แคปไปหาในเพจนะนี่เราก็กดส่งเลยครับอ่าอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับเราก็มาอ่านอีกดูอีกรอบสองคืออะไรสองคือส่งชื่อในเกมอ่าทุกคนส่งชื่อในเกมที่เราสมัครครับคืออะไรมอร์แกนอืม Morgan City อ่ะอันนี้คือชื่อในเกมผมนะอ่าต่อไปขั้นตอนที่สามคืออะไรส่งเบอร์โทรจริงที่สามารถติดต่อได้อ่ะก็ให้เราส่งเบอร์โทรจริงของเราเลยครับก็ส่งไปนะครับอ่าผมก็ส่งเบอร์ไปนะครับมั่วๆนะอันนี้ไม่ต้องทำตามนะครับโอเคจากนั้นเพจจะส่งโค้ดให้เรานะครับโอ้ยครับตอนนี้เพจส่งโค้ดให้เรานะครับก็ให้เราอ่ะเอาโค้ดที่เพจให้มานะครับไปกรอกหน้านี้เลยนะครับนี่กรอกหน้านี้นะครับก็ให้เราพิมพ์นะเราไม่ต้อง Copy นะบางคน Copy แล้วโค้ดผิดนะครับก็ให้เราพิมพ์ตามที่แอดมินให้มาเลยครับนี่แล้วก็พิมพ์โค้ดตามนะจากนั้นกดตกลง ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะมี สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งชื่อ ขั้นตอนที่ สอง สมัคร ไอ ดี ขั้นตอนที่ สาม ใส่รหัสที่เราสมัคร ขั้นตอนที่ สี่ กรอกโค้ด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่ ห้า ก็จะเป็นขั้นตอนเข้าเกมแล้ว ก็ให้เราเลือกเมืองเกิดนะครับ กดตกลงเข้าไปเลย อ่า นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการเล่นปกติเลย ทำตามขั้นตอนในเกมต่ออะไรที่ประมาณนี้ครับเนี่ย ก็เลือกเพศอะไรครับ ประมาณประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าดูคลิปนี้แล้วยังทำไม่เป็น ผมไม่รู้ว่าจะตอบยังไงแล้วครับ ก็ ก็ให้ย้อนไปดูอีกรอบก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะ ก็ให้ย้อนคลิปไปดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับ ผม สวัสดีครับ